โอเคนะวันนี้เราก็มาเล่นเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเอง map ที่ชื่อว่า Granny ภาค 4 นั่นเองนะ
โอ้มันช่างน่าสงสัย
map มันชื่อว่า Granny ภาค 4 นั่นเองนะ map นี่ map มันเป็นแบบไหน เราต้องไปที่นู่นนะ เราต้องไปรอ แล้วก็ยังได้ก็ไปดูไปเลยนะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้โอเค หยิบอันนี้ล็อกกี้ เปิดโอ เค เปิดประตู สูง ให้มาไล่เรา เฮ้ย เฮ้ยมันมาใกล้จังเลย มา กวนมาอยู่หน้าเลย โอเคมาไล่เราแล้วมาไล่เราแล้ว โอเค มา จะมาปะมานี่ เฮ้ยมันเหมือนมา ว้าวมันมาจริงด้วย ไหนอุ้ย ตกใจหมดสูง สูงไป ไป อย่าให้มันเห็น อย่าให้มันเห็น ไปปิดประตู ประตู ไป เฮ้ยเฮ้ยกดสิมันจะมาไหมกดกด กด โอ้โห กว่าจะมาแล้วเนี่ย กดโอ้โห ทำไมมันบั๊ก ไปเราไม่อยู่บ้านนี่โอ้โห ไปแล้วไม่อยู่บ้านนี้ละ บายนะหอคอย หอคอยนี่ชอบมากเลย เนี่ยชอบเนี่ยแกนี่ภาค 4เนี่ย อันนี้คือผมโหแฟนเกมได้ปะ อันนี้คือแบบเพลงตอนออกมันเป็นแบบนี้เหรอแกนี่ภาค 4นะ ไอ้แกนี่มายืน จุดจบ จุดจบ ก็เป็นยังไงบ้างนะกับแกนี่เอ็มกับแมปแกนี่ภาค 4นะในเกม Roblox นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย